สวัสดีค่ะทุกคน พี่โจจากช่อง VBTL วอลเลย์บอลไทย Woman Lover คลิปนี้นะคะ ว้าว เริ่มเข้มข้นขึ้นอีกแล้วทุกคน หลังจากที่สาวไทยนะคะ เอาชนะสาวมองโกเลียไปได้นะคะ วันนี้นะคะ ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซตนะคะ ก็ ยี่สิบห้า สิบสี่ นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบสอง นะคะ สบายๆ โดยที่พี่โจคิดว่าโค้ชพี่ด่วนเนี่ยก็จะให้สาวๆนะคะ สลับกันลงไปเล่นนะคะ แล้วก็สับเปลี่ยนกันไป ก็เก็บตัวไว้ก่อนนะคะ ก็คือตัวผู้เล่นหลักๆเราเนี่ยไม่ให้กรอบนะคะ ที่พร้อมจะลุยในศึกของรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันต่อไปนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรอบแรกนะคะ ตอนนี้เราก็จะกำลังก้าวเข้าสู่รอบ แปด ทีมวอลเลย์บอลไทยนะคะ และในรอบ แปด ทีมนี้นะคะ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า นะคะ เราก็จะหา สอง ทีมนะคะของแต่ละกลุ่มนะคะ ผ่านเข้ารอบไปโดยที่ แปด ทีมที่เข้ารอบนะคะ ก็จะมีกลุ่ม A นะคะ สาวหมวยจีนนะคะ แล้วก็ออนนี่เกาหลีเหนือนะ ส่วนกลุ่ม B ก็สาวๆไทยเรานะคะ แล้วก็สาวไต้หวันนะคะ กลุ่ม C นะคะ ก็จะเป็นสาวเหงียนเวียดนามนะคะ กับสาวออนนี่เกาหลีใต้นะคะ และกลุ่ม D นะคะ ก็จะเป็นสาวยุ่นญี่ปุ่น และก็คาซัคสถานนะคะ โอ้โห แต่ละทีมนี่ดูเดือดเผ็ดมันกันทั้งนั้นเลยนะคะ รูปแบบของการแข่งขันเนี่ย เราจะไขว้ A กับ C นะคะ แล้วก็ไทยเรา B กับ D เนี่ย เราก็จะแข่งกับทีมที่ยังไม่ได้เจอกันนะคะ แล้วก็เอาผลคะแนนนะ จากรอบแรกเนี่ยติดตัวมาด้วยนะคะ ถึงนัดต่อไปก็วอลเลย์บอลสาวก็จะต้องพบกับญี่ปุ่นนี่เลยนะคะ และก็คาซัคสถานนะคะ สรุปก็คือกลุ่ม E เนี่ยก็จะมีเวียดนามนะคะ จีนเจ้าภาพนะคะ แล้วก็นี่เลยเกาหลีใต้เกาหลีเหนือนะ ส่วนกลุ่ม F นะคะ ก็จะเป็นสาวๆไทยเรานะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ คาซัคสถาน แล้วก็ไต้หวันนะคะ ก็โปรแกรมนะคะ ก็จะเริ่มแข่งขันในวันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ เวียดนามก็จะเจอกับเกาหลีเหนือเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ และเชียร์กันต่อค่ะ นี่เลยสาวๆไทยจะพบกับทีมสาวคาซัคสถานนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ใครที่พลาดดูถ่ายทอดสดนะ ก็ตามมาเชียร์ตามมาดูเพิ่มนะคะ มีไฮไลท์ในทางช่อง VBTL ของพี่โจนะ ลุ้นต่อค่ะ จีนนะคะ สาวหมวยนะคะ เจอกับเกาหลีใต้เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ และคู่สุดท้ายนะคะของวันที่ สี่ ตุลาก็คือสาวยุ่นญี่ปุ่นนะคะ เจอกับสาวไต้หวัน ซึ่ง สิบแปดนาฬิกาเหมือนกันนะคะ พี่โจก็คิดว่าเก็บรวบได้แน่นอนนะคะ ก็ตามต่อด้วยวันที่ ห้า ค่ะ ติดๆกันเลยนะคะ สาวเกาหลีเหนือนะคะ ก็จะพบเกาหลีใต้ เจอกันเองนะคะ ก็บ่ายโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ไต้หวันพบกับคาซัคนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและจีนพบกับเวียดนามค่ะ สิบแปดนาฬิกานะคะ ซึ่งก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ลุ้นรอบ แปด ทีมสุดท้าย สาวไทยพบกับสาวยุ่นญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ สิบแปดนาฬิกาเช่นกันนะคะ โอ้โห บอกได้เลยนะคะ ตารางรอบนี้นะคะ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยสาวไทยเจองานหินแน่นอนไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ พบสาวยุ่นญี่ปุ่นนะคะ ที่เพิ่งทุบนี่โลกแตกไป ยี่สิบห้าศูนย์น่ะข่มขวัญคู่ต่อสู้จริงนะคะ แล้วก็ต้องไปเจอกับคาซัคด้วยนะคะ ก็จริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเราเคยเจอกันตอนชิงแชมป์ก็ชนะเข้ามา ห้า เซตนะคะ สามต่อสอง เซต แต่ก็ประมาทไม่ได้นะ แล้วก็การกลับหวนกลับคืนมาครั้งนี้นะคะ สาวๆไทยพบญี่ปุ่นเนี่ยก็อย่างที่พี่โจเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ เขาจะใช้ชุดชิงแชมป์เอเชียที่โคราชนะคะ แต่ว่าเขาจะใช้แค่ เจ็ด คนนะคะ แล้วก็รวมกับสาว ญี่ปุ่นนะคะอีก ห้า คนนะคะ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ไม่ใช่ชุดใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะ แต่ก็มีฝีมือมีดีกรีเหนือชั้นกว่าชุดชิงแชมป์แน่นอนนะคะ ก็เชียร์กันเยอะๆนะคะ ก็ส่วนคาซัคสถานนะคะ ก็เนี่ยสาวๆเขาเนี่ยก็แบบสูงใหญ่ไซส์ยุโรปอะไรเงี้ยบุกได้ดุดันนะคะ ไปเลยนะ ก็ไม่งั้นเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราไม่สามารถผ่านญี่ปุ่นกับคาซัคไปได้นะคะ เราก็จะหล่นไปอยู่นู่นเลยสองเป็นที่สองอันดับนะคะของกลุ่มนะคะ คราวนี้รอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราจะต้องไปไขว้เจอนู่นเลย พี่บิ๊กสาวหมวยจีนเลยเจ้าภาพเขาก็ต้องแบบเต็มที่มาเหมือนกันนะคะ คือต้องแบบสุดๆกันไปเลยนะสาวๆ เดี๋ยวจะเอาใจเชียร์ให้เต็มที่เลยนะคะ วันที่เจอญี่ปุ่นนะคะ ก็จัดเต็มกันนะคะ ทุกกลุ่มเลยนะคะ สมกับเป็นเจ้าภาพแน่นอนค่ะจีนนะคะ ใส่เราหมดแม็กแน่นอนนะคะ เราก็อาจจะมีโอกาสพลาดทองไปได้นะคะ ถ้าเราเป็นที่หนึ่งในกลุ่มเราก็จะไขว้ไปเจอกับไม่สาวเกาหลีเหนือก็สาวเหงียนนะเวียดนามนะคะ ก็ดูดีกว่านะสาวๆ เอาใจช่วยเอาใจช่วย เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบแบบไขว้น็อกเอาท์อ่ะ ทีมชนะก็เข้าชิงชนะเลิศนะคะ ชิงเหรียญทอง แต่ว่าทีมแพ้ก็นู่นเลย ชิงเหรียญทองแดงทันทีเลยนะคะ ส่งกำลังใจให้สาวๆกันนะคะ มาเชียร์สาวๆกันให้มากๆนะคะ ทุกคน คลิปนี้พี่โจก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี สาวไทยทุกคนด้วยนะ เสียงพี่โจก็อาจจะแหบไปหน่อยนะคะ พายุเข้าอีสาน ก็คลิปหน้านะคะ พี่โจมีข่าวดีมาฝากกันด้วย มีข่าวดีมาบอก ฝากติดตามกันนะคะ หนึ่งใจหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เท่ากับ love love เลยนะ ขอบคุณค่ะ ไทยแลนด์โบบาโบบา